วันนี้ หลวงพี่จะพามาชม กิจกรรมเนาะเป็นกิจวัตร ที่ พระภิกษุสามเณร ทำทุกวันอยู่แล้ว คือกวาด ใบไม้นะ แต่ที่นี่เรา บางทีเราก็ใช้เครื่องเป่ามันก็ จะเร็วหน่อย แล้วก็มีความสะอาดดีมากครับ ถือว่าใช้ได้ ก็พระภิกษุสามเณร ก็ช่วยกันดีครับ ก็เป็น ถือว่าได้ออกกำลังกายเนาะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ได้ทำทุกวัน ก็ได้ทำบุญกุศล <laughs> ใช้เครื่องเป่าดีมากครับ มันเป่าได้เยอะแล้วก็ ประหยัดเวลาด้วย หลวงพี่ก็ชอบดีนะ ถ้าเกิดว่าเป่า หรือถ้าเกิดว่ากวาดอย่างเดียวมันใช้เวลานานด้วย มันก็ บางทีเป่าใช้เครื่องเป่ามันช่วยได้เยอะมากครับ ครับ เพราะว่าในวัดเนี่ย มัน มีต้นไม้เยอะ มีใบไม้เยอะมาก ครับ มัน ก็ ดีมากครับ ที่เครื่องเป่าประหยัด เวลาได้เยอะ ก็หลวงพี่ก็จะถ่ายบ้าง <laughs> ปกติก็ถ่ายให้พระเพื่อนด้วยกันเนาะ ก็ ทำเองบ้าง จะได้ คือวิดีโอหลวงพี่ก็ถ่ายเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่า เนี่ยมันเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์เนาะ ของพระภิกษุสามเณรที่ก็ทำทุกวัน แต่ทีนี้คือหลวงพี่ก็ ทำวิดีโอเล่นๆอะไร ก็ ครับ ก็หลวงพี่ก็เป็นพระใหม่ด้วย บวชยังไม่นานเนาะ มันก็มีเวลาบ้างนะ มีในวัดก็เรียนหนังสือ ก็สวดมนต์ทำวัด กวาดใบไม้ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ก็มีการ ทำนู่นทำนี่บ้าง เพราะว่าหลวงพี่ก็เรียนจบช่างด้วยเนาะ บางทีหลวงพี่ก็ อาจจะ ช่วยงานวัด ซ่อมนู่นซ่อมนี่บ้างอะไร มันก็เป็นงานที่หลวงพี่ถนัดอยู่ แต่ว่า อันนี้ก็คือกวาดใบไม้ในวัด วัดก็ ใบไม้เยอะมากที่นี่ มันก็ เป็นวัดที่พระไม่ค่อยเยอะเนาะ ที่โยมก็มาช่วยบ้างอะไรบ้าง ก็ ไม่รู้นะ หลวงพี่รู้สึกว่ามันก็ได้บุญนะ ก็เราได้ทำทุกวัน มันทำให้เรารู้สึก มีความสุขอีกแบบนึง แล้วก็ได้ออกกำลังกาย มันคือ ชีวิต อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็การเป็นพระเป็นเณร ครับ ก็ มันก็ดูน่ารักดีเนาะ พี่ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้มัน รู้สึกเกิดบุญเนาะ ได้ให้ ทุกท่านได้ชมด้วย หลวงพี่ก็ถือว่า ได้เพื่อแผ่บุญกุศลด้วยเนาะถือว่าโยมที่ได้ดูก็ เกิดบุญกุศล คนไหนที่ได้อนุโมทนาก็ได้บุญกับหลวงพี่ด้วย ถือว่าเป็นธรรมทานแล้วกันเนาะ ก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก คือการไปพระมัน อย่าว่า มันก็อาจจะ บางคนบอกว่าสบายไหม คือบางคนก็อาจจะคิดว่าการไปพระสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็อาจจะสบายในมุมของเขานะ แต่ว่า คือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าการเป็นพระ มันสบายใจมากกว่านะ มันถามว่ามัน อย่างอื่นมันสบายไหมมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า หลักๆก็คือมันเป็นความสบายใจที่แบบว่า เราได้ทำบุญกุศลทุกวันเนาะ คือถ้าอย่างเราเป็นฆราวาสเราอาจจะ ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำ อะไรพวกนี้เนาะ ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำวัดสวดมนต์ จะแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะให้กับ พ่อแม่ ญาติโยมที่ใส่บาตรหลวงพี่ทุกวันอะไรประมาณนั้น มันได้บุญ <laughs> หลวงพี่ก็พูดไม่ถูกเนาะเพราะว่าเราก็ พูดไม่ค่อยเก่งด้วยอะไรพูดไม่ค่อยชัดด้วย มันก็ ยังไง <laughs> ก็ถือว่ามีความสุขนะ ก็เอามาให้ญาติโยมทุกท่านได้ชม นะ ถือว่าได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันเนาะ ก็ที่นี่ก็ พระภิกษุสามเณรก็ช่วยกันดีมาก ก็จะมี <coughs> พระเจ้าว่าแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าว่า ก็ช่วยกันที่นี่ก็มีธรรมชาติเยอะมาก ต้นไม้เยอะมากสวยงาม นะ ดูต้นโพนใหญ่มากเลย ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ก็เยอะ <laughs> เอามาให้ชม นี่ ท่านเจ้าวาดก็กวาดทุกวันนะ ช่วยกัน ก็มีรองเจ้าวาดด้วย ก็ พามากวาดใบไม้ทุกวันนะ ก็คือ พระเณรทุกรูปก็ช่วยกันดีมากครับ ถือว่าเป็น <laughs> ก็มีความสุขครับ ปิติดี ที่นี่ก็ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้อะไร ดอกไม้ก็เยอะนะ หลวงพี่ก็ไม่รู้จักชื่อนะ ว่า แต่ละต้นมันชื่ออะไรเนาะ อย่างเช่นดอกไม้พวกเนี้ย มันก็จะมีกระบองเพชรอะไรพวกนี้ที่หลวงพี่รู้จักนะ อย่างอื่นก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ชื่ออะไร <laughs> อันนี้ต้นอะไรหลวงพี่ก็ไม่รู้จักนะ แต่สวยมากนะ ปลูก แต่มันไม่มีใบนะ มันไม่รู้เป็นอะไร ใบมันยังไม่ขึ้นนะ แต่ต้นนี้มีใบ ต้นเมื่อกี้ไม่มี <laughs> ก็ แปลกดีนะ ดู ต้นแตนได้สวยมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ที่สวดมนต์ แล้วก็มีเจดีย์ด้วย เจดีย์ก็สวยมากนะ อันนี้เป็นเสาอโศก เสาที่ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ระลึกถึงพระเจ้าอโศกนะถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดนะ ตัวนี้ก็เป็นอัฐิเก่าเนาะของครูบาอาจารย์หรือว่า ญาติโยมที่ตายไปแล้ว ก็มาไว้ในวัด ต้นไม้เยอะ เยอะมากครับที่นี่ มีอะไรที่ เกี่ยวกับธรรมชาติเนาะ ส่วนใหญ่ก็อย่างอื่นก็ไม่มีหรอก ก็อันนี้รูปครูบาอาจารย์ที่เพื่อนที่ กวาดใบไม้เนาะ เป่า <laughs> ก็ดูก็น่ารักดี ก็เผื่อแผ่ นะ ธรรมทาน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ สาธุ